สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Admin Ploy นะคะ วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือดีๆมาแนะนำ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะต้องชอบกันแน่นอน หนังสือที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เมทส์ เล่ม 4 โดยผู้เขียน Cardeno C ค่ะ เป็นนิยายแนวพารานอมอลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เนื้อหาของเล่มนี้เกี่ยวกับโยรัมสมิธที่ได้พบกับซันวาทอเรรอสซี คู่แท้ของเขาตั้งแต่เด็ก แต่เหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกให้พวกเขาห่างกัน เมื่อซันวาทอเรต้องเผชิญกับโรคร้ายที่รักษาไม่หายค่ะหนำซ้ำเมื่อโยรัมยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อผู้เป็นที่รัก กลับต้องเจอกับความเมินเฉยจากอีกฝ่ายตลอดเวลา 20 ปี กว่าที่เขาจะได้เห็นว่าความจงรักภักดีไม่ได้รับการตอบแทนเลยค่ะ ในหนังสือนี้มีการเล่าเรื่องที่สะท้อนถึงความรักอันเจ็บปวดของโยรัมที่มอบให้กับคู่แท้ของเขา แม้ว่าซันวาทอเรจะต้องการแต่เพียงเลือดของโยรัม แต่ความรักที่เขามีต่ออีกฝ่ายกลับไม่เคยได้รับความใส่ใจ มันทำให้เราต้องมาคิดว่าความรักที่แท้จริงมันมีค่าแค่ไหนกัน ลองจินตนาการว่าถ้าตัวคุณเองต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะทำอย่างไรคะ ตัวละครโยรัมในเรื่องสามารถเป็นตัวแทนของผู้คนที่มอบความรักให้กับคนที่พวกเขารักอย่างไม่มีเงื่อนไข และแม้จะเจ็บช้ำอย่างไร พวกเขายังไม่เคยทิ้งความหวังเลย โดยเฉพาะประโยคที่ทำให้เราคิดตามว่า ความจงรักภักดีของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเธอ เป็นการบอกให้เห็นกันชัดเจน ว่าการให้ความรักและความจริงใจนั้นต้องมีความเข้าใจและการตั้งใจจากทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ Admin Ploy เองก็ชอบการเขียนรวมถึงมุมมองที่หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดออกมา มันทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ที่หนักหน่วง และอาจจะมีสอนเราเกี่ยวกับคุณค่าของความรักได้พอสมควรค่ะ แต่อาจจะมีสักหน่อยที่ในบางช่วงเรื่องดูเนิ่นนานไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบนิยายแนวพารานอมอลหรือใครที่กำลังมองหาเรื่องราวที่สะท้อนถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Admin Ploy แนะนำให้ไปโดนกันดูค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ที่แอดมินจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะคะ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยว่าคุณมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำกันไหมคะ รวมถึงกดถูกใจ กดติดตามช่องของ Admin Ploy ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ